ครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวว่าทหารยูเครนจำนวนทั้งสิ้น
ครับ
959 คนนะครับยอมจำนนในสัปดาห์นี้ณที่มั่นสุดท้ายที่เมืองมาริอูโพลนะครับหลังจากที่ตกอยู่ในวงล้อมของรัสเซียในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียบอกว่าจำนวนทหารยูเครนที่ยอมจำนนในสัปดาห์นี้มี 694 คนนะครับที่ตัดสินใจเช่นนั้นในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยูเครนมิได้ยืนยันตัวเลขที่ว่านี้นะครับกล่าวแต่เพียงว่ามีนักรบกว่า 250 คนที่สละที่มั่นซึ่งเป็นโรงงานเหล็กอซอฟตาวนะครับและมอบตัวต่อกองกำลังรัสเซียในวันจันทร์โดยตัวเลขนี้เป็นไปตามที่ฝ่ายรัสเซียเปิดเผยด้วยขณะที่ทางรัสเซียบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นการยอมจำนนของทหารจำนวนมากแต่เจ้าหน้าที่ยูเครนระบุว่าหน่วยรบของยูเครนนั้นทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับ ทาง VOA ภาคภาษายูเครนก็ได้สัมภาษณ์นายกเทศมนตรีเมืองมาริโอโพลวาดิม บอยเชนโกนะครับ ซึ่งบอกว่าเป้าหมายคือคนของเราที่ปกป้องเมืองเยี่ยงวีรบุรุษและขัดขวางศัตรูที่เผชิญหน้าโดยตรงในมาริโอโพลต้านความพยายามผ่านเข้ามาที่มาริโอโพลครับ และกล่าวด้วยว่าคนเหล่านี้สามารถรักษาประเทศไว้และสามารถให้กองทัพเตรียมพร้อมในเมืองอื่นๆในสงครามครั้งนี้ที่กำลังดำเนินอยู่ในยูเครน ในเวลานี้นะครับยังไม่เป็นที่แน่ทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นต่อนักรบยูเครน โดยเจ้าหน้าที่รัสเซียรายหนึ่งแสดงความไม่แน่ใจว่าจะมีการแลกตัวเชลยศึกระหว่างรัสเซียและยูเครนอย่างเต็มรูปแบบหรือไม่นะครับ การยึดเมืองมาริโอโพลซึ่งมีประชากรกว่า 430,000 คนก่อนสงครามจะเริ่มขึ้นเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ ถือเป็นชัยชนะที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียครับ หลังจากที่ต่อสู้กับยูเครนมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงประสบปัญหาในความพยายามที่จะยึดพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครน และไม่สามารถโค่นรัฐบาลยูเครนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้รวมทั้งไม่สามารถยึดกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนได้ด้วยครับ
ครับในขณะเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีการพิจารณาคดีนะครับทหารรัสเซียวัย 21 ปี ซึ่งถูกทางการหรือว่ากองทัพยูเครนเนี่ยจับกุมตัวเอาไว้นะครับตั้งแต่เริ่มสงครามใหม่ๆทหารผู้นี้นะครับสิบเอกวาดิมชิชิมารินแห่งกองทัพรัสเซียยอมรับผิดต่อศาลในกรุงเคียฟนะครับบอกว่าเป็นผู้ยิงสังหารพลเรือนชาวยูเครนผู้หนึ่งซึ่งไม่มีอาวุธนะครับในการพิจารณาคดีอาชญากรรมสงครามในยูเครนครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียยกพลบุกยูเครนเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สิบเอกผู้นี้นะครับอาจถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตจากการจ่อยิงที่ศีรษะสังหารชายชาวยูเครนวัย 62 ปีผู้หนึ่งซึ่งนั่งอยู่บนจักรยานนะครับ 4 วันหลังจากที่รัสเซียเริ่มส่งกำลังบุกยูเครน อัยการสูงสุดของยูเครนนะครับไอรีนาเวเนดิกโตวากล่าวว่าสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นได้เตรียมดำเนินคดีข้อหาอาชญากรรมสงคราม กับทหารรัสเซีย 41 คนนะครับที่ยูเครนจับกุมตัวไว้ จากเหตุการณ์โจมตีโครงสร้างพื้นฐานและอาคารต่างๆ สังหารพลเรือนข่มขืนและก็ปล้นสะดมชาวยูเครนนะครับ ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าขณะนี้มีทหารรัสเซียกี่คนที่อยู่ในการควบคุมตัวของยูเครน และจะมีผู้นำทหารรัสเซียที่ไม่ได้ถูกควบคุมตัวเนี่ยจะถูกนำตัวจะถูกพิจารณาคดี ในยูเครนด้วยหรือไม่นะครับ ในกรณีของสิบเอกชิชิมารินผู้นี้นะครับทางอัยการของยูเครนบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มทหารรัสเซียที่หลบหนีกองทัพยูเครนไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ห่างจากกรุงเคียฟ ประมาณ 320 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งระหว่างทางที่กำลังหลบหนีไปนั้น ทหารรัสเซียกลุ่มนี้พบกับชายชาวยูเครนผู้หนึ่งที่ขี่จักรยานผ่านมา และสิบเอกชิชิมารินก็ได้รับคำสั่งให้ยิงชายผู้นั้นทันที เพื่อไม่ให้ไปบอกเบาะแสกับทหารยูเครนนะครับ ทางด้านจำเลยก็คือสิบเอกชิชิมารินให้การว่าเขาถูกสั่งให้ยิง จึงยิงใส่ชายผู้นั้นหนึ่งนัดก่อนที่ ชายผู้นั้นจะล้มลง และกลุ่มทหารรัสเซียก็เดินทางต่อไปนะครับ
ครับ นอกจากคดีดังกล่าวแล้วสำนักงานอัยการสูงสุดของยูเครนระบุด้วยครับว่าขณะนี้กำลังเดินหน้าสืบสวนคดีที่เข้าข่ายอาชญากรรมสงครามทั้งหมดกว่า 10,700 คดีครับ ซึ่งมีผู้ต้องสงสัยมากกว่า 600 คน ซึ่งรวมทั้งทหารและเจ้าหน้าที่รัฐบาลรัสเซียด้วยครับ ทางด้านศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศก็เริ่มกระบวนการสืบสวนการก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครนเช่นกันนะครับ ในขณะที่รัสเซียเองก็กำลังเตรียมดำเนินคดีกับทหารยูเครนด้วย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาทิลดา บ็อกเนอร์ หัวหน้าโครงการตรวจสอบด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติในยูเครนประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตจากสงครามในยูเครนแล้วมากกว่า 7,000 คนครับ นับตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกยูเครนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์มา อย่างไรก็ตามเธอคาดว่าตัวเลขที่แท้จริงนั้นน่าจะสูงกว่าที่ มีการรายงานออกมานะครับ เนื่องจากยังมีหลายพื้นที่เช่นเมืองมารูโพลที่ยากจะเข้าไปทำการตรวจสอบหรือได้รับรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างแท้จริง ส่วนที่เมืองบูชาซึ่งไม่ไกลจากกรุงเคียฟเมืองหลวงของประเทศเจ้าหน้าที่สหประชาชาติผู้นี้ระบุว่ามีรายงานประชาชนถูกทหารรัสเซียสังหารอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนราว 300 คนเลยครับ